นะรอยนิ้วเลยเนาะ
ผู้ช่วยเห็นเห็นตอนตอนตอนเช้าเห็นเขาอยู่ฮะ
ตอนสิบโมงก็เห็นเขานั่งอยู่ตรงเนี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็มีคนไปตัดผมออกมาก็เห็นเขานั่งอยู่
ผู้ชายเนาะ
ผู้ชาย
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
สี่สิบสามสิบสี่สิบได้
ครับแล้วก็เขาทราบหายกันตอนไหนไม่รู้
แล้วก็สังเกตเห็นว่าสักสิบเอ็ดโมงว่าไม่เห็นเขาแล้วแล้วก็เดินมาดูว่ามีกระเป๋าเงินมีรองเท้าโทรศัพท์สมุดบัญชีธนาคารอยู่ครบแต่คนไม่เห็น
เขาวางอยู่รองเท้าก็อยู่
มีหมวกลอยอยู่กลางน้ำ
อ๋อมีหมวกลอยอยู่ด้วย
มีหมวกลอยอยู่กลางน้ำมันก็คิดว่าน่าจะจม
ครับผม
แฟนก็อยู่เนี่ย เดี๋ยวจะเป็นโคดังสายไปโคดังนักข่าวแล้ว
นี่ไงถุงย่ามเนี่ย จำย่ามได้ ถุงหอยไม่มี อ๋อก็ถุงหอยอยู่โน่น
หรือเปล่าครับ ไปดูให้หน่อย
ไปกรุงเทพ ผัวไปทำงานกรุงเทพ
ผัวไปทำงานกรุงเทพ
เขาน่าจะงมหอยเนาะ
ครับ แกน่าจะขึ้นแล้วลื่นครับ
ครับ
รู้ผู้หญิงผู้ชายครับ
หอยเราให้มันมา
สรุปเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับ
เป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิง
เราก็จะ
เขาเก็บได้ที่เขาให้เราดูอยู่เนี่ย
มันมันจะ
ไปเลย
เจ็ดแปดเก้าเจ็ดแปดเก้า เจ็ดแปดเก้า
ไป
เรียงลำดับเนี่ยเจ็ดแปดเก้า
แบงค์เหรอ
เออเจ็ดแปดเก้า
แบงค์เขาเลี้ยงไว้อย่างดีเลย
เนี่ย แปดเก้าเจ็ดแปดเก้าตัวบนนี่ไง
เจ็ดแปดเก้าจริงๆด้วย
เนี่ย
เนี่ย
เจ๊เป็นหมอดูป่ะเนี่ย
เนี่ยไม่เขาให้ดูกันเขาเก็บได้
อ๋อ
เก็บเงินได้เขาบอกหกสิบบาท
ผู้หญิงเนาะตกลงเป็นผู้หญิงเนาะ
เจ็ดแปดเก้าผู้หญิงใส่เสื้อหกสี
หินน่ะ เขาบอกเขาไปกับผัวเขาก็เดินไป
แล้วอยู่นี่แน่นอนเนาะ
ใช่โอ้ตายแล้ว
เพราะเพราะกู้ภัยกำลังจะมาแล้ว
มาทำงานได้ไม่ถึงเดือนเลย
ไม่ตอนนี้เขาอยู่บ้านอยู่ที่แคมป์งานหรือ
อยู่ที่แคมป์งาน
ไม่
ตอนนี้ตอนนี้ตัวเขาอยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะกระบาดอยู่นี่ห้องอยู่ในน้ำแล้วมั้ง
ไม่ใช่
ใช่ไม่อยากรู้ว่าอยู่ที่นี่
ไว้แล้วแกกลับไปเดินเดินกลับไปอยู่บ้าน
ไปดูดิ
ไปดูที่บ้านนั่นนี่แหละถึงที่ไหนห้องแถวอยู่ไหนอ่ะ
เพราะไอชุดชุดประดาน้ำเขากำลังชุดประดาน้ำเขากำลังจะมามาจากพนม
ขอให้แน่นอน
เขาแจ้งน้ำนักงานใหญ่ไปแล้วนะ
เพราะพวกผมเอา
จะจม ที่ว่าจะกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
ขอแล้วถูกเลย ตามเลยตามตามแล้ว
จะขออยู่ไหนอ่ะ ไป
เออ พี่แจ้งพนมเลย พี่จ้อย
ขึ้นพนมเลย ใครก็ได้
ผู้หญิงผู้หญิงนะครับเจอแล้วครับ
แต่ต่อไม้เดี๋ยวไม้ดิ
เอาดึงหน่อยดึงหน่อย
ใครก็ได้ดึงเชือกเส้นนี้
เอาไม้ไผ่แย่หน่อย
เส้นสั้นน่ะเส้นเส้นเนี้ย
ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาไป
ดึงดึงนี้ดึงนี้
ยกเลิกยกเลิกอุปกรณ์เลย
ใครรับได้ไหม
มีรับ
ป่ะป่ะยังไม่ได้กดนะ
ไอ้ต่อไม้เดี๋ยวไม้ดิ
เอาดึงหน่อยดึงหน่อย
ใครก็ได้ดึงเชือกเส้นนี้
เอาไม้ไผ่แย่หน่อย
เส้นสั้นน่ะเส้นเส้นเนี้ย
ไม่ต้องเอาไปไม่ต้องเอาไป
เนี่ย ดึงนี้ดึงนี้
ยกยกเลิกยกเลิกอุปกรณ์เลย
ใครรับได้ไหม
มีรับไหมมีรับไหม
มีคนจมน้ำเสียชีวิต
เร็วเก็บมือแล้ว ปล่อยนะ
ผมว่าแล้วไม้ผมเกี่ยวโดนอะไร
สี่สิบเจ็ดสี่สิบเจ็ด
ดึงดึงแชมป์เลยดึงแชมป์เลยดึงแชมป์เลย
เราลื่นจมน้ำไป
ตรงที่ไปครับจุดลื่นอยู่ตรงนี้นะครับเจอตรงที่ลื่นพอดี ห่างออกไปประมาณสามเมตรว่ายน้ำไม่เป็น เจอแล้ว
จ้าจ้าค่ะ
ถ่ายครับถ่าย
แล้วแคมป์แคมป์อยู่ตรงไหนมีใครไหมคะ
ยังยังครับ